เกิดเป็นคนไทยแสนดีดี
ถึงจะหมดสิทธิ์รักษาเขาก็ทำให้
ฟรี
<laughs> อย่างเช่นคุณ
ลาตี
ที่จังหวัด
ปราจีนบุรี
ทั้งหมดเต็มไปด้วยสระ
อี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก็เรียนว่าโรงพยาบาลอภัยภูเบศรวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับในการที่จะจัดระบบ เพื่อให้คนที่ยังมีปัญหาสถานะ ในการที่จะรับการพิสูจน์แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล ต้องเรียนนะครับถ้ารอให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยออกหน่วยมาตรวจเนี่ย บางทีไม่ทันการอย่างที่วันนี้เราได้รับรายงานนะครับดังนั้นการจัดระบบที่จะทำให้เมื่อไรก็ตามที่เราพบคนป่วยที่ยังมีปัญหาสถานะ แล้วโรงพยาบาลจะเป็นผู้เก็บสิ่งส่งตรวจส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้ดำเนินการตรวจ และสปช.ก็จะเร่งดำเนินการในการที่จะให้สิทธิ์รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่โรงพยาบาลพึงได้รับอันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีความพร้อมในการให้บริการต้องเรียนนะครับโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ท่านผู้ในการท่านพูดว่า สถานะเงินบำรุงก่อนที่ท่านจะมาเนี่ยมีปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าจากการที่ท่านได้ดูทุกรายละเอียดแล้วท่านก็พบว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ถ้าเราสามารถทำได้ก็คือให้ได้สิทธิ์อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้รับการชดเชยค่าบริการตามสิทธิ์ ก็จะช่วยในเรื่องสถานะการเงินของโรงพยาบาลด้วยดังนั้นในระยะต่อไปเนี่ยก็ทางสปช.นะครับก็จะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ในการที่จะหารือกันว่าจะขยายระบบดังกล่าวเนี่ยเพื่อรองรับพี่น้องที่ยังมีปัญหาซึ่งวันนี้ยังไม่ได้มาปรากฏตัวที่จะขอรับสิทธิ์นะครับมีจำนวนมาก ทั่วประเทศเท่าที่เราเคยมีข้อมูลเนี่ยมีจำนวนเกือบล้านคน แต่ตอนนี้มารับบริการเพียงแค่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยแต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งเมื่อท่านเจ็บป่วยท่านก็ต้องใช้บริการวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เรามาดูที่นี่แล้วก็อาจจะขยายผลต่อไปครับ
ทราบว่าจะมีขยายไปทางส่วนภูมิภาคอย่างไรคะ
ก็เดี๋ยวเราจะนำเรื่องนี้เข้าหารือกับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเรามีการประชุมกันอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วว่าในกรณีโรงพยาบาลศูนย์ซึ่งมีคุณหมอนิติเวชเนี่ยควรจะมีทุกที่หรือไม่ในการที่จะจัดระบบนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะ มีขอความร่วมมือโรงพยาบาลนะครับอาจจะเริ่มจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก่อนทั่วประเทศแล้วก็จัดระบบเราต้องยอมรับนะครับว่า เราต้องเตรียมระบบให้พร้อมเพราะเมื่อไรก็ตามที่เกิดปรากฏการณ์ว่ามีผู้มารับบริการแล้วไม่มีสิทธิ์ โรงพยาบาลควรจะได้มีโอกาสให้สิทธิ์แล้วก็ได้รับการชดเชยค่าใช้จ่ายอย่างที่ควรจะเป็นครับ
ก็ต้องบอกว่า โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ทำเรื่องเล็กๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำในการดูแลประชาชนนะคะ เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลตามที่สปสช.ได้กล่าวมาแล้วว่าทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนไทยจริงๆต้องมีสิทธิ์ 100% นะคะ เราทำจุดเล็กๆที่ท่านเลขาได้พูดว่าล้านคนเนี่ยอันนี้เนี่ย ก็เราจะอำนวยความสะดวกให้คุณหมอนะคะที่มีหน้าที่รักษา ได้รักษาตามมาตรฐานที่ควรจะได้รับนะคะ ส่วนทาง ระบบ สนับสนุนเราก็จะได้ประสานนะคะกับหน่วยงาน ในวันนี้เนี่ยเป็นหน่วยงาน 5 หน่วยงานนะคะ ซึ่งเป็นการร่วมมือเราก็อยากให้ประเทศเราอะค่ะมีความเป็นหนึ่งเดียวในลักษณะ เช่นนี้นะคะ อย่างน้อยเราก็ดูแลคนไทย นะคะ คือตอนที่ยังไม่เจ็บป่วยก็คงยังไม่นึกถึงสปสช.นะคะ แต่พอเจ็บป่วยแล้วเนี่ยสปสช.ก็ดูแลท่านโดยที่มีหน่วยสถานพยาบาลเป็นด่านหน้านะคะ ก็ยินดีที่จะ เป็น แบบอย่างแล้วก็ช่วยกันทำงานแล้วอาจจะมีการเผยแพร่โดยก็เมื่อกี้ท่านเลขาก็ได้พูดแล้วว่าก็จะเป็นโครงการที่นำเสนอไปที่กระทรวงก็ต้องขอบคุณนะคะ เราคิดว่าเรื่องเล็กๆของเรา จะเป็นประโยชน์กับในระดับประเทศก็ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณราตรีอายุ30เมื่อวันที่เกิดอะทำไม ไม่ไปทำบัตรประชาชนมาเหตุผล
ตกหล่นตั้งแต่เด็กค่ะแม่กับพ่อแบบพาย้าย ที่ทำงานนะคะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัวเราอาจจะไม่ได้อบอุ่นอะไรเงี้ยนะ
อบอุ่นไม่ค่ะตอนพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่เด็กอะ
ก็เลยมีปัญหาไม่มาแต่เราไม่รู้เรื่องสิทธิ์ของการมีบัตรไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
พอเข้าสู่ภาวะเจ็บป่วยเนี่ยมันถึงได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรละ
วันหนึ่งหนูต้องรู้ว่าหนูต้องทำบัตรมีบัตรประชาชนค่ะเพราะว่ามารักษาแล้วค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยค่ะค่ะ
ถ้ามีบัตรฟรี
ถ้ามีบัตรฟรีค่ะ
วันนี้โอเคเราประสบความสำเร็จแล้ว เขามาดูแลอบอุ้มคุ้มครองเรา ความรู้สึกเบื้องลึกในใจ
ดีใจมากค่ะเหมือนได้เกิดใหม่อะค่ะเหมือนแบบเราได้เกิดใหม่มาแบบ ภูมิใจค่ะดีใจเพราะว่าไม่ใช่ได้หนูแค่คนเดียวค่ะพี่สาวแม่ ทั้งสามคนเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ได้พร้อมกันหมดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะ วันนี้คือวันที่เรารักษาพยาบาลไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งดีๆที่สปสช.นะฮะ ทำให้เรา เนาะ
หนูอยากขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาช่วย แล้วหนูก็แบบเหมือนได้เกิดใหม่อะค่ะแบบ เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งแล้วอะ ที่ตอนที่เข้ามารักษาใหม่ๆ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์รักษาอะค่ะ ตอนนี้หมอเขาก็แบบยื้อช่วยแบบโรงพยาบาลเขาก็ช่วยมาตลอด
ก็ พอได้สิทธิพิเศษอย่างเงี้ยนะครับรักษาฟรีนี่ จากราตรีกลางคืนซึ่งเป็นสีดำ ก็จะมาสู่กลางวัน ดีไหมครับ
ดีใจมากเลยค่ะดีใจ ดีใจมากเลยค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะเป็นโรคไตมันถึงฟอกแล้วมันจะดำเนี่ย
ค่ะมันจะดำค่ะมันจะค้ำแบบน้ำแบบในร่างกายเราอะมันไม่มีค่ะเรากินน้ำเยอะไม่ได้อะ กินได้วันละขวดน้อยค่ะ
เอาราตรีเขาดีใจ วันนี้ได้เป็นคนไทยสมบูรณ์แล้วมีบัตรประจำตัวโอ้โอ้ใส่แจ๋วราตรีน้องแก้วก็สบายใจชีวิตเกิดใหม่แล้วนะราตรี ดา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  ที่ว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน วันนี้เป็นแล้ว โดยหลักสุขภาพของสปสช.แมนบอ
แม่นค่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่
มี
มี
ใครคะ
หนูค่ะลาตี
ส่วนที่กำลังจะตาย
ไม่น่าจะมี
ถึงแม้จะเจ็บป่วยแต่วันนี้นะครับเขาดูแลคุณราตรีเป็นอย่างดี จนความเศร้าที่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย วันนี้ ยิ้มได้ หัวเราะได้อยากฟังเสียงหัวเราะครับ
ที่นี่จังหวัด
ปราจีนบุรี คุณราตรีอยู่ไหน อ้าวที่แรกนึกว่าอยู่ตรงนี้
โง่จนเจ็บ
ก็ดูตัวอย่างคุณราตรีนี่ยังไงแม่นบอ
เพราะคนไทย
มีสิทธิ์รักษาฟรี ปลาเอ้ยปราจีนบุรี เขารักษาดีให้พี่น้องทุกๆคน อภัยภูเบศรอยู่เป็นเทศปวงชน นี่นะ หน้ามนเรามีนามว่าปราจีนบุรี เราต้องมั่นใจในเกียรติและศักดิ์ศรีของคน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ